ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทย ของอาจารย์สมยศนะพี่น้องเด้อ ครับงวดวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยเฮาออก ศูนย์เก้าห้า แปดหกเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกสองแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์สมยศงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง อาจารย์ว่างวดนี้ขอแก้มือได้อพ่อแต้มมาท่าน นะครับแต่ว่าเลขก็บ่หลายหางนะครับ อันนี้คืออาจารย์เพิ่นปล่อยต่องวดนะพี่น้องเนาะ สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด รัฐบาลไทยอสมยศ บนวิ่งเก้าล่างวิ่งห้า ก็ปรากฏว่า หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอางวดนี้อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจครับงวดนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่าพี่น้อง เอามือนี้พ่อเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ รัฐบาลไทยอสมยศเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับก็อยู่วันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกันยายน ครับ อสมยศนะครับ บนพี่น้อง บนวิ่ง สองตัวเดียวนะครับ ชัดเจนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่บนนะพี่น้องเด้อ สองสาม สองเจ็ด สองเก้านะครับ ครับมีเลขสามตัวนะพี่น้อง สี่ สอง สาม สี่สองเจ็ดพี่น้อง ครับ ครับตอนนี้มีแค่นี้พี่น้องบ่หลายหางเนาะครับเนาะ ครับ บ้านนี้ส่วนล่างนะพี่น้อง ล่างวิ่ง ล่างวิ่งหนึ่งตัวเดียวนะครับ ชัดเจนพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่ล่างนะพี่น้อง หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดนะครับ ครับอาจารย์เน้นสองหางพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาชัดๆพี่น้อง ครับเดี๋ยวพ่อแต้มจะให้เบิ่งนะพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ นี่ครับรัฐบาลไทย บนวิ่งสองตัวเดียวพี่น้องเลขสามตัวกับสี่สองสามสี่สองเจ็ด เลขสองตัวกับสองสามสองเจ็ดสองเก้า ครับล่างวิ่งหนึ่งตัวเดียวหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดนะพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาฉะนั้นเราอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเฮามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำก็ดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขบ่หลายหางนะครับ เอาพอแต้มเออมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์สมยศเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วก็ขอให้ปังๆเนาะพี่น้องเนาะเลขบ่หลายหาง นะครับ เอาสุดอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม